โรงเรียนบ้านสงาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1นำโดยนางสุพนีกุลภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสงาว จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 16 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 211 คน ประกอบด้วย นักเรียนระดับชั้นอนุบาล 39 คน นักเรียนระดับประถมศึกษา 111 คน และนักเรียนระดับมัธยมศึกษา 61 คน การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนนโยบายการแก้ปัญหาเด็กนอกระบบการศึกษา และเด็กตกหล่นให้เข้าสู่ระบบการศึกษา ภายใต้โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout บูรณาการร่วมกับกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โดยโรงเรียนบ้านสงาว มีแนวทางดำเนินงานนโยบายพาน้องกลับมาเรียน ตามวงจรการดำเนินงาน PDCA ด้วยรูปแบบ OK Love Model ดังนี้ O Objective เป้าหมาย จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อชี้แจงวางแผนการดำเนินงาน กำหนดทิศทาง และสร้างเป้าหมายร่วมกัน K Knowledge ความรู้ความเข้าใจ ส่งเสริมให้ครูทุกคนอบรมพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ตามนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน เพื่อให้การช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ L Learning ขั้นเรียนรู้ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงานหน้าที่ต่างๆ แยกเป็นทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ มีการติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะตามกำหนดของงานกิจการนักเรียนและงานวิชาการ O Opportunity ขั้นโอกาส ส่งเสริมให้ครูมีแนวทางการปฏิบัติงานที่รวดเร็ว ลดเวลา เพิ่มประสิทธิภาพ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป เช่น การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นต้น V Value ขั้นเห็นคุณค่า สนับสนุนผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง ในการพัฒนาและแสดงศักยภาพของตนเองตามความถนัด E Evolution การวัดและประเมินผล งานกิจการนักเรียนและงานวิชาการ นิเทศติดตาม กำกับดูแล และประเมินผลการดำเนินงาน การดำเนินงานพัฒนานวัตกรรม OK Love Model ขั้นตอนที่ 1 การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ขั้นตอนที่ 2 การคัดกรองนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมิน SDQ และ EQ เป็นรายบุคคลในทุกปีการศึกษา ขั้นตอนที่ 3 การส่งเสริมพัฒนานักเรียน ส่งเสริมพัฒนานักเรียนด้านต่างๆ อย่างเท่าเทียม ขั้นตอนที่ 4 การป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียน สร้างภูมิคุ้มกันผ่านกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนอย่างเท่าเทียม ขั้นตอนที่ 5 การส่งต่อ จัดกิจกรรมส่งเสริมนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน 3 ส สที่ 1 สร้างสรรค์กิจกรรม สที่ 2 สร้างความสุข สที่ 3 เสริมคุณธรรม จากการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเยี่ยมบ้านนักเรียน และการขับเคลื่อนนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง OBEC Zero Dropout ทำให้โรงเรียนบ้านสงาว ได้ดำเนินการขับเคลื่อน จัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบขึ้นด้วย เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงออกกลางคัน และนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษา ซึ่งจากการเก็บรวบรวมข้อมูลของครูผู้รับผิดชอบ การติดตามพาน้องกลับมาเรียน และวิเคราะห์ปัญหาที่พบ สามารถจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ 1 กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา 2 คน กลุ่มที่ 2 เด็กหลุดออกจากระบบ 2 คน กลุ่มที่ 3 เด็กนอกระบบ 1 คน แนวทางดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ ยึดหลักแนวคิด เข้าใจ เข้าถึง และพึ่งพาได้ ซึ่งมีกระบวนการในการดำเนินงานดังนี้ 1. พัฒนาครูและบุคลากร สร้าง mindset สร้างเป้าหมายร่วมกัน ยึดหลักร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ เพื่อการขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ 2. พัฒนาระบบฐานข้อมูล คัดกรองนักเรียนด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำฐานข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล และสารสนเทศ 3. พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ด้านหลักสูตร ปรับโครงสร้างที่มีความยืดหยุ่น ทั้งทางด้านสาระและเวลาเรียน รวมถึงการจัดการเรียนรู้ ด้านการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อาศัยวิธีการที่หลากหลาย และเรียนผ่านวิถีชีวิตของเด็ก ด้านการวัดและประเมินผล มีความยืดหยุ่น สอดคล้องกับกรอบแนวคิด รูปแบบ และเทียบโอนความรู้ประสบการณ์ จากสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และผลงานชิ้นงาน 4. นิเทศติดตาม และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC 5. พัฒนาความร่วมมือภาคเครือข่าย การจัดทำหลักสูตรการศึกษาที่ยืดหยุ่น 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ 1. วิเคราะห์มาตรฐานตัวชี้วัดที่สอดคล้องกับหลักสูตรบูรณาการที่เหมาะสมสำหรับผู้เรียนรายบุคคล 2. จัดทำโครงสร้างหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น 3. พัฒนาสื่อนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน ทั้งรูปแบบ on hand เช่น ชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยตนเอง และรูปแบบออนไลน์ เช่น ห้องเรียนออนไลน์โรงเรียนบ้านสงาว 4. วัดและประเมินผลที่ยืดหยุ่นตามสภาพจริง และเทียบโอนความรู้และประสบการณ์เป็นผลการเรียนรู้ ตัวอย่างการจัดการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น หลักสูตรบูรณาการ การจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ของเด็กหญิงณัชยาบุญแนบ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จัดอยู่ในกลุ่มที่ 2 เด็กหลุดออกจากระบบ ไม่มาโรงเรียนติดต่อกันเป็นเวลานาน แต่อายุยังอยู่ในเกณฑ์การศึกษาภาคบังคับไม่เกิน 15 ปี สาเหตุที่ไม่อยากมาเรียน คือ มีปัญหากับการเข้าสังคม ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับเพื่อนในชั้นเรียนได้ และมีปัญหาบกพร่องทางการเรียนรู้ อ่านไม่ออก เขียนไม่คล่อง และขาดแรงบันดาลใจในการเรียน คณะครูผู้สอนทุกคนจึงร่วมกันจัดทำโครงสร้างหลักสูตร ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพจริงของผู้เรียน คือ ผู้เรียนไม่ได้ประกอบอาชีพใด ๆ อยู่บ้าน ทำงานบ้าน และช่วยเลี้ยงหลาน ซึ่งผู้เรียนเองสามารถสื่อสารความรู้ผ่านการเขียน การอ่านคำง่ายๆได้ จึงจัดทำหลักสูตรบูรณาการ การเรียนรู้ด้วยตนเอง มอบหมายภาระงานให้เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน โดยการเรียนรู้ผ่านชุดฝึกกิจกรรมการเรียนรู้ ใบงาน ใบกิจกรรม ใบความรู้ แบบฝึกหัด และสื่อการสอนผ่านห้องเรียนออนไลน์ โดยครูประจำชั้นคอยกำกับติดตาม สื่อสาร เก็บรวบรวมข้อมูล และร่องรอยการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ วัดและประเมินผลการเรียนรู้ จากการจัดการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ผ่านมา พบว่านักเรียนได้รับโอกาสทางการเรียนรู้ ไม่หลุดออกจากระบบ สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีความสุขกับการเรียนรู้ด้วยตนเอง และผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ที่โรงเรียนมีแนวทางช่วยเหลือ และมีการติดตามนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้โรงเรียนบ้านสงาวขอขอบคุณภาคีเครือข่าย ซึ่งเป็นกลไกเชิงพื้นที่ บวร บ้าน วัด โรงเรียน และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ซึ่งร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยง และเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาแบบยั่งยืน